ในกรณีที่ เจ้ามรดกนะครับ มีลูกหลายคนนะครับแต่ลูกบางคนเนี่ยได้เสียชีวิตไปก่อนเจ้ามรดกนะครับในทางกฎหมายนะครับบุตรเนี่ยถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมลำดับหนึ่งนะครับของเจ้ามรดก แล้วก็มีกฎหมายนะครับบัญญัติไว้ว่าหากทายาทนะครับหรือบุตรเนี่ยเสียชีวิตหรือถึงแก่ความตายเนี่ยไปก่อนที่เจ้ามรดกจะถึงแก่ความตาย หากนะครับบุตรท่านนั้นเนี่ย มีผู้สืบสันดานนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามีลูก มีหลาน มีเหลนนะครับสามารถรับมรดกแทนที่บุตรคนนั้นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับพ่อแม่เนี่ยมีบุตรสามคนนะครับบุตรคนที่หนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนคุณพ่อ นะครับแต่บุตรคนที่หนึ่งเนี่ยเขามีลูก นะครับดังนั้นเนี่ยลูกเขาเนี่ยสามารถรับมรดกแทนที่ของลูกคนที่หนึ่งเนี่ยในมรดกของพ่อได้ นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าแล้วถ้าเกิด บุตรนะครับได้เสียชีวิตหลังจากเจ้ามรดกถึงแก่ความตายเนี่ยถามว่าลูกหลานของบุตรเนี่ยจะสามารถรับมรดกแทนที่ได้อีกไหมในทางกฎหมายเนี่ยเราเรียกในกรณีนี้ว่าการสืบมรดกนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าบุตรนะครับจะถึงแก่ความตายก่อนหรือหลังเจ้ามรดกก็ตามเนี่ยลูกของบุตรนะครับสามารถรับมรดก แทน บุตรได้นะครับ ในการแบ่งปันทรัพย์มรดกนะครับการตั้งผู้จัดการมรดกก็ดีหรือการแบ่งปันทรัพย์มรดกก็ดีเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากแต่อย่างใดนะครับ หากทายาททุกคนนะครับรู้เห็นหรือยินยอมนะครับ หรือสนับสนุนใครเนี่ยให้เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยในกรณีเช่นนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาไม่ไม่นานมากนะครับในการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดก ในกรณีนะครับที่มีความจำเป็นนะครับหรือมีเหตุขัดข้องที่จะต้องจัดการมรดกนะครับซึ่งเราจะต้องกระทำผ่านผู้จัดการมรดกซึ่งแต่งตั้งโดยศาลนะครับในกรณีที่ประชาชนนะครับไม่มีเงินในการจ้างทนายนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของจังหวัดทุกจังหวัดนะครับสามารถนะครับให้บริการในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้โดยประชาชนเนี่ยสามารถเดินนะครับเข้าไปหาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทุกจังหวัดนะครับ